เสียงเดียวที่คุณไม่ควรมองข้าม อาจเป็นเสียงสุดท้ายที่ช่วยให้ชีวิตคุณมีชีวิตอยู่ต่อ ขอนแก่นเราเป็นเมืองแห่งความม่วนซื่น เมืองที่เต็มไปด้วยผับบาร์ร้านอาหารร้านเหล้า คนอีสานเราเติบโตมากับจังหวะเสียงเพลงเสียงรำ คนอีสานเรามีความสุขความสนุกได้ในทุกๆวัน แต่หลังจากที่คุณเหนื่อย คุณดื่ม คุณเมา กลับมาที่ห้องพักโรงแรมคอนโด ในเวลาตี 3ตี 4ขณะที่คุณหลับลึกจากความเหนื่อยความเมา ผู้คนวิ่งหนีตายลงจากบันไดหนีไฟ จะมีใครสักกี่คนไหม ที่จะมาเคาะประตูเรียกคุณ จะมีใครเสียเวลาหยุดวิ่ง เพื่อจะมาเรียกคุณวิ่งไปด้วยกันไหม เสียงเดียวที่จะปลุกคุณจากความมืดความเงียบ จากความตายในขณะนั้น คือเสียงจากระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้ อย่าปล่อยให้ชีวิตคุณอยู่กับโชคชะตา เสียงเดียวที่คุณไม่ควรมองข้าม อาจเป็นเสียงสุดท้าย ที่ช่วยให้คุณมีชีวิตอยู่ต่อ ระบบสัญญาณเตือนเพลิงไหม้ควรตรวจเช็คบำรุงรักษาอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง สวัสดีครับ